อยู่กับเธอ ในฐานะอะไร ทำกับฉัน เย็นชาเหมือนคนห่างไกล เรียกว่าแฟน แต่เหมือนไร้หัวใจ อยู่กันไป งั้นงั้นใช่ไหม เธอ ไม่พูดไม่จาไม่มีเงาฉันในสายตาเธอ อยากถามเธอว่าฉันทำผิดที่ตรงไหน ยิ่งรักเธอก็ยิ่งเหงา ยิ่งใกล้เราเหมือนยิ่งไกล คำถามมันคาที่ใจ ยังรักฉันหรือเปล่า อย่าทิ้งฉันอยู่อย่างนี้ ตอบมาให้สิ้นเรื่องราว ความรู้สึกจริงของเรายังเป็นเราเหมือนเดิมอยู่ไหม มีฉันไว้ มีก็เหมือนไม่มี ฉันคนนี้ จะต้องทำตัวอย่างไร เป็นคนรัก หรือว่าเป็นของตาย จะเป็นตายช่างมันใช่ไหม เธอ ไม่พูดไม่จาไม่มีเงาฉันในสายตาเธอ อยากถามเธอว่าฉันทำผิดที่ตรงไหน ยิ่งรักเธอก็ยิ่งเหงา ยิ่งใกล้เราเหมือนยิ่งไกล คำถามมันคาที่ใจ ยังรักฉันหรือเปล่า อย่าทิ้งฉันอยู่อย่างนี้ ตอบมาให้สิ้นเรื่องราว ความรู้สึกจริงของเรายังเป็นเราเหมือนเดิมอยู่ไหม ยิ่งรักเธอก็ ยิ่งเหงา ยิ่งใกล้เราเหมือนยิ่งไกลคำถามมันคาที่ใจ ยังรักฉันหรือเปล่า อย่าทิ้งฉันอยู่อย่างนี้ ตอบมาให้สิ้นเรื่องราวความรู้สึกจริงของเรายังเป็นเราเหมือนเดิมอยู่ไหม ยิ่งรักเธอก็ยิ่งเหงา ยิ่งใกล้เราเหมือนยิ่งไกลคำถามมันคาที่ใจ ยังรักฉันหรือเปล่า อย่าทิ้งฉันอยู่อย่างนี้ ตอบมาให้สิ้นเรื่องราวความรู้สึกจริงของเรายังเป็นเราเหมือนเดิมอยู่ไหม ยิ่งรักเธอก็ยิ่งเหงา ยิ่งใกล้เราเหมือนยิ่งไกลคำถามมันคาที่ใจ ยังรักฉันหรือเปล่า อย่าทิ้งฉันอยู่อย่างนี้ ตอบมาให้สิ้นเรื่องราว
ระยะห่างของคนหมดใจคือระยะทำใจของคนถูกทิ้ง ชุดที่ หก จากเอิญสุรัตติการ วันนี้ในรูปแบบ ซี ดี และ ดี วี ดี มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้าน Imagine ร้าน ซี ดี ชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า
คุณจะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Grammy Gold ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กดเลย
อืม
อ่าเมื่อสักครู่ก็คือเพลงยิ่งรักยิ่งเหงานะฮะของพี่เอิญสุรติการนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืมจากอัลบั้มชุดที่ หก นั่นเองนะคะ ระยะห่างของคนหมดใจ ระยะทำใจของคนถูกทิ้งโอ้โห
โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะอืม
แต่ช่วงนี้ครับน้องลี่
ค่ะพี่อุ่น
และนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของทั้งคู่เลย
อ่า
โบแดงเลย
ไม่น่าเชื่อว่าศิลปินของเรา
นี่ หน้าตาดีนะ
นอกจากร้องเพลงพอแล้วยังทำสิ่งแบบนี้ได้ด้วย โอ้โห
ดู นี
ยอดเยี่ยมนะฮะเมื่อ่กี้เจมส์ชินกิจถามพี่อุ่นเอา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 ช้อนมาคนหน่อยหาไม่เจอว่ะเจมส์เจมส์ดูดนิ้วแล้วพวด
แน่นอน
ควักสลับควักสับปะรดขึ้นมากินด้วยนะฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้ใครแพ้ก็
แน่นอน
ดื่มวันนี้ละกัน
อ่า
ไม่ไม่น่าไหวต้องหมักก่อน
เออ
อันนี้
นะฮะ
อ๋อ
อันไหนอันนี้อันไหนอันไหนของเรา
อันนี้ของเจมส์
นี่ของเจมส์
อันนี้นะฮะ
อันนี้ของน้องเปา
อืม
ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราตัดสินกัน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้เป็นเกียรติมากที่ทั้งคู่มารายการเรานะฮะขอบคุณมากๆด้วย
อืม
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะยินดี
เช่นกัน
ขอบคุณ
ยินดีค่
ครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ด้วย
ับ
ะ
ะ
ท้ายสุดนี้ให้ฝากผลงานกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ
น้องเปาก่อนละกัน
ค่ะก็ฝากอัลบั้มชุดที่สองนะคะชื่อชุดว่าในความรู้สึกของเธอนะคะแล้วก็สำหรับเย็นวันนี้นะคะห้าโมงเย็นนะคะมาชม เอ็ม วี เพลงในความรู้สึกของเธอพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ฝากละคร Club Friday to be Continue ด้วยนะคะตอนความลับมิ้นท์กับมิวนะคะเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อ
ครับผมื
ม
ครับส่วนของเจมส์ก็เร็วๆนี้เลยครับผมกับเพลงโสดครับผมเป็นซิงเกิลที่ห้าแล้วนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเป็นเพลงสนุกสนุกน่ารักครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับทางช่องแฟนทีวีด้วยละกัน <laughs> มีอะไรก็ทุกอย่างอยู่ที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันครับ
ถูกต้อง ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมรวมนะฮะยี่สิบปีแกรมมี่โกลด์ของเราด้วย
อ่า
อ
ใช่ค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันครับ
ืม
โอ้โห ยอดเยี่ยมนะฮะทีนี้เรามาตัดสินกันแล้วนะฮะว่า
ค่ะ
ตื่นเต้น
ประชาชนจะชอบของใครมากกว่ากัน
ค่ะ
ดูกราฟกันมาพร้อมกันเลย
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
กราฟมา
มา
อาจจะมีหักมุม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้าสิบห้า
โอ้โห
ชนะอยู่ดีค่ะ
เย
เอ้
้ชอบ
ย เอ้ย
เอาเจมส์ เอ โอเคสูสีมากๆนะฮะแต่ว่ามีผู้โชคดีด้วยที่โหวตให้น้องเปากับน้องลี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เบอร์ก็จะขึ้นมาอยู่ตรง
เบอร์ อ่านี่เลย
นี้
ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เผือกเผาจากจังหวัดลำพูนค่ะ
โอ้มาไกลเลย
ยินดีด้วย
พวกแพ้ไม่เป็นไรก็มีบทลงโทษนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อืม ใช่แล้ว
ก็คือกินอันนี้ใช่ไหม
เราเราเลือกป้ายทำโทษเลยดีไหม
อ่าเหรอ
ดีครับ
คะ อืม มา มีเผือกกับมันให้เจมเลือก
เจมเลือกเลย
ให้เจมเลือก
มีเผือกกับมัน เลือกอะไร
กินเผือกติดมันกินฟันติดเผือกอะไรนะ
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ตอนนี้ต้องเร็วๆด้วย
กินอะไรก็กิน
มันมันมัน
เลือกมันครับผม
ปอกกล้วย
ปอกกล้วย
ปอกกล้วยเข้าปากนะฮะ
เข้าปาก
วิธีการง่ายๆก็คือ
คือ
เราจะให้ปิดตาคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปอกกล้วยใส่ปากอีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ได้ครับ
นะครับผม
อืม
มันง่ายมากเลยนะ
ง่ายๆมาก
อืม
นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวท้ายที่สุดเราก็จะมีช่วงเมาส์มันติดเหงือกเมาส์เผือกติดปากนะฮะเจอกันใหม่วันจันทร์
ใช่แล้วค่ะ อืม
ย้ายเวลาแล้วนะฮะบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงกับรายการมันเผือกเผานะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าพิธีกรยังสามคนแล้วก็หน้าตาดีเหมือนเดิม ตลกสนุก
ถูกต้องนะครับผม
สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนเนาะ
อ่าครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ทำโทษครับผม
ทำเลยทำเลยปิดตา
ปิดตาค่ะ
ปิดตาอ้าปากพี่เป็นคนปอน
แล้วก็ให้พี่อุ่นเหรอ เอ้า นี่คือไม่ปรึกษาเลย
อ่ะนะ
ฮะ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ เจมาปิดตา ปิดตาแล้วปอก ปิดตาตัวเอง
นี่เป็นคนกิน
แล้วบอกแล้วก็ให้พี่อุ่น
เออ
เออ
กินเนี่ย
แล้วให้พี่อุ่นแล้วแล้วเจมาปอก
โอ๊ยอะไร
ผมหลับตาง่ายกว่าไหม
หลับตาหลับตาหลับตา
โอ้โหแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อะไรปอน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 
นั่นเจมส์ครับ
อะไรอะไรใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอาเลยเอาเลย
ขึ้นไปอีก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 
เจมส์เจมส์
ตรงนั้น
ขึ้นไปอีก
เจมส์
ป้อนเลยป้อนเลย
ไหนวะมองไม่เห็นจริง
นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละยัดเข้าไปเลยยัด
อันนั้นเปลือก
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไหนวะไหนวะ
แล้วนะแล้วแล้วผมหลับตาทำไมวะเนี่ย
ไหน
นี่ อ้าวลาไปก่อน
เมามันติดเหงือก เมาเผือกติดปาก
สวัสดีครับดีเจชาวๆครับผมนะฮะบอกตัวนี้เลยว่าเห็นน้องแล้วเหมือนดูหนังสามมิติ เห็นอยู่ตรงหน้าแต่ก็คว้ามาไม่ได้ อยากคว้าเดี๋ยวใส่แว่นก่อน
สอง สองสามอันแล้ว
อ๋อ
พูดคนเดียวเอาเลย
โอเค โอเค พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแบ่งให้มันด้วย
เมื่อกี้ยังจะคล้องจองอีก
โอเค โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วสวัสดีครับ